สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดู กะลามะพร้าวที่เป็นสามตานะคะทำเป็นตัวไก่ค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ
เดียวนี่นอนแล้วเนี่ย
อันนี้แค่กะลามะพร้าวสามตานี่ก็สุดยอดแล้ว ส่วนอันนี้ก็จะเป็น อ่าเปลือกข้างนอกทำเป็นตัวไก่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะบอนไซ เพื่อนๆคะสวยไหมคะ เดี๋ยวจะพามาดูอีกสองอัน ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นอ่ากะลามะพร้าวเนี่ยแหละค่ะ แต่ทีนี้ว่าทำให้สวยให้งามค่ะ เป็นรูปสัตว์ทั่วไปเลยนะคะ สวยงามไหมคะ เป็นกวางค่ะ นี่ ต้องงานศิลป์จริง ๆนะคะ ถึงจะได้แบบนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นเปลือกหอยนะคะ แล้วก็ทาเป็นสแลกสวยงามเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแมลงหอยไต่เลยค่ะโหเพื่อนๆค่ะสวยมาก แบบ ยังสวยเลยค่ะ ดูสิคะ เป็นตัวไก่ ตัวไก่นี่ไม่ธรรมดานะคะ เป็นมะพร้าวสามตา แค่มะพร้าวสามตานี่ก็เป็นมงคลแล้วนะเพื่อนๆ นี่ ดูเลยค่ะ สวยไหมคะ
ขออนุญาตขออนุญาตประกาศ
ช่างทำได้เลยนะคะเนี่ย
เจ้าของ